เจอกันอีกแล้วครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะครับ ทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับ แต่ละคลิปเนี่ยนะครับ หนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆทุกคนกางเกงตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะฮะรหัส สองร้อยหนึ่ง ขนาดวัดจริงเอวยี่สิบเก้า ยาวทั้งตัว สามสิบหกจุดห้า ปลายขาเจ็ด ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท กางเกงตัวนี้นะครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะเพื่อนๆทุกคนเป็นสีบลูยีนเข้มๆเลยครับผม ป้ายจะเป็นป้ายหนังนะครับ ป้ายจะเป็นป้ายหนังแล้วก็ ป้าย Red Tab นะฮะ Big E นะครับ ตัวนี้เป็น Red Tab Big E นะฮะเอ็มให้จะเป็นตัว E ใหญ่นะครับเพื่อนๆทุกคน งาน Big E จะมีมาไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ก็มีติดมาทุกกระสอบที่ร้านเรานะฮะแต่ก็มีติดมากระสอบละหนึ่งตัวสองตัวก็ว่าไปนะครับแต่ประมาณนี้นะฮะ เป็นงาน Big E ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทตรงไซส์ท่านไหนนะครับ เอวยี่สิบเก้า ยาวทั้งตัว สามสิบหกจุดห้า ปลายขาเจ็ด ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ท่านไหนขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทางแอดมินเรานะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ยินดี ให้บริการนะครับ ให้บริการลูกค้าด้วยความเต็มใจนะครับ ขายของแบบตรงไปตรงมานะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับ ป้ายแค่ถูกตัดครับ ป้ายแค่ถูกตัดเหลืออยู่สองใบจะเหลือเป็นใบที่ ใบสุดท้ายนะครับ ใบสั้นๆนี้นะฮะเป็นใบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับ ก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิต ศูนย์แปด ศูนย์แปดหนึ่งสี่นิดไม่แน่ใจนะฮะตัวลางๆนะฮะตัวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ศูนย์แปดหนึ่งสี่ก็ เดือนแปดนะครับ เป็นเดือนแปด ของปีสิบสี่นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีเลขสถานที่ผลิตนะฮะ ห้าศูนย์เก้าสี่นะครับ เลขสถานที่ผลิตก็คือหรือเลขกระดุมนั่นเองนะฮะห้าศูนย์เก้าสี่แล้วก็จะบอกขนาดไซส์ ดับเบิลยู ยี่สิบเจ็ด แอล สามสิบ นะครับ เดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยด้านในนะฮะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะที่กระเป๋าด้านในซ้าย สกรีนฉลองร้อยปีสกรีนเพื่อการันตีว่าลีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปีนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัสดุเส้นด้ายหรือว่าผ้าต่างๆที่ นำมาใช้ทำกางเกงยีนลีวายเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุที่ทนทานนะฮะจะสกรีนไว้ที่นี่นะครับเพื่อนๆสกรีนรุ่นฉลองร้อยปีนั่นเอง ถ้าไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีก็เขาก็จะไม่สกรีนนะไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนี่ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นก่อนฉลองร้อยปีนั่นเองนะฮะ หรือหลังๆนี่มีน้อยนะฮะก็คือไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีก็เขาจะไม่สกรีนที่กระเป๋านะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะลูกค้าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับป้าย Red Bat นะฮะ Red ก็แดง Bat ก็ค้างคาวนั่นเองนะฮะป้ายค้างคาวแดงนั่นแหละครับ ก็จะมีแถบ Silver Lining อยู่ตรงนี้อยู่สองขอบข้างนี้นะฮะ เราใช้กล้องส่องพระส่องดูเราจะเห็นตัว แอล เอส แอนด์ Co ก็ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกคนเอาละฮะเดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บด้านในนะฮะปลายขานะครับ เป็นงาน Big E สวยๆนะครับ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ไม่ควรพลาดครับตัวนี้ งานปลายขานะครับ งานปลายขาเป็นงาน เย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ ดูปลายขาน่าจะตัดเย็บมาอยู่นะครับ เพราะว่าก็เป็นเรื่องปกตินะฮะการตัดเย็บปลายขามาก็คือว่า ถ้าเราสั่งกางเกงมาแล้ว กางเกงเรามีความยาวมากจนเกินไปเราก็ต้องตัดให้พอดีขาเรานะครับ เจ้าของเดิมก็ตัดขามานะครับ ตะเข็บครับสวยๆครับผม ตะเข็บสีเหลืองทองนะฮะ เอาละครับเพื่อนๆทุกคน ย้ำอีกทีนะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะรหัสสองร้อยหนึ่งขนาดวัดจริงเอวยี่สิบเก้ายาวทั้งตัว สามสิบหกจุดห้า ปลายขาเจ็ดตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ขอดูกับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ